ค่ะ JK โนพามาชมบรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างๆนะคะทุกท่าน ท่านใดชื่นชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ แบบร่มรื่นวิวภูเขานะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ วิวภูเขานะคะ สายน้ำค่ะทุกท่านสวยมากๆนะคะ วิวดีบรรยากาศดีพื้นที่สงบร่มรื่นนะคะ ส่วนด้านข้างปลูกข้าวออร์แกนิคอยู่ด้วยค่ะทุกท่านแปลงนี้เลย ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ 6 ไร่ 3 งานค่ะ ราคาไร่ละ 1 ล้านบาทนะคะ 6 ไร่ 3 งานนะคะ ด้านหลังติดลำธารค่ะ ติดกับศูนย์ศึกษาห้วยฮ้องไคร้ที่ดินสวยนะคะ ด้านหลังติดลำธารน้ำแร่ค่ะทุกท่านพื้นที่มีความสงบร่มรื่นนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ อยู่ใกล้ น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด 2 กิโลเมตรนะคะ สามารถแยกไปม่อนกุเวรได้ โดยใช้ถนนเส้นในนะคะ ติดสวนค่ะทุกท่าน อยู่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะ สวยมากค่ะทุกท่านวิวบรรยากาศนี่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไร่ละ 1 ล้านบาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ สามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับชมแปลงจริงพื้นที่จริงนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับในวันนี้เจเคโนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ